สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มีตู้ฟักไข่ของเรา2เครื่องนะครับ ออกเดินทางวันนี้นะครับ ผมสำหรับ ตัวสูงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น 528 ฟองนะครับ ตัวนี้ปลายทางจังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอสามโคกนะครับผม ด้านล่างตัวนี้จะเป็นรุ่น 704 ฟองนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอลำดวนนะครับผม อันนี้เราจะไปส่งเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราจะส่งกับรถขนส่งนะครับผม ตัวนี้เป็น ตัวควบคุมใหญ่นะครับ XM18D นะครับ แล้วก็มีระบบ ตัวควบคุมสำรองไปให้ด้วยนะครับเวลาที่ ตัวควบคุมหลักมีปัญหานะครับ เราก็สามารถสลับตัวควบคุมสำรองได้เลย โดยที่ไม่ต้องปิดเครื่องให้เสียไข่ในตู้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีตัวควบคุมใหญ่ XM18D 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวควบคุมสำรองเหมือนกันนะครับ ระบบเดียวกันเลยนะครับ สองตัวนี้ระบบเดียวกันนะครับ มีระบบ <coughs> ควบคุม <coughs> สำรอง เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการใช้ตัวควบคุมสำรองก็สามารถสลับ ด้านข้างปักด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับ สลับด้านข้างปุ๊บแล้วก็สามารถ เปิด เครื่องสำรองตัวนี้ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับสำหรับ งานตัวนี้นะครับที่เราออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ อันนี้เราจะแกะตัวยึดตัวปิดประตูออกนะครับ เวลาขนส่งมันจะมีปัญหาในเรื่องของ การเดินทางนะครับ อาจจะกระแทกแล้วหลุดได้ เราก็เลยทำการแกะออกนะครับ แกะออกทั้งหมดเลยนะครับ ด้านในนี้นะครับ ลูกค้าได้ไปก็เอาออกมาติด ได้เลยนะครับ ตัวนี้6ชั้นนะครับ6ชั้น6ถาด รุ่น528ฟองนะครับวันนี้นะ อุปกรณ์ด้านล่างนะครับเราก็ทำการแพ็คไปให้นะครับ อย่างดีนะครับ เวลา คนส่งไปอาจจะการกระแทกนะครับ ตัวนี้เนาะ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น2ประตู2ประตูเลยนะครับ งานตัวนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับ เปิดได้ออกอย่างนี้เลยนะครับนี่สวยงามมากเลยครับผม ตัวนี้นะครับ ทั้งหมด8ถาดนะครับ ถาดละ88ฟอง รวมแล้วก็704ฟองนะครับสำหรับตัวนี้เนาะอำเภอลำดวนนะครับ เราจะเดินทางไปวันนี้ไปส่งให้ถึงฟาร์มเลยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักข้อความนะครับ มาคุยกันได้นะครับผม ทักข้อความมาคุยกันได้นะครับ เราผลิตเริ่มต้นตั้งแต่60ฟองนะครับ จนถึง 2,000 ฟอง ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ นะครับ อยากได้ไปใช้ ในคอกในฟาร์มนะครับ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 089-983-5505 นะครับ หรือว่า ข้อความเพจ ได้เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จะออกเดินทางแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ